สาวรายหนึ่งค่ะโพสต์คลิปวิดีโอเจอชายหัวร้อนปาขวดใส่หน้ารถนะคะทำให้รถของเธอนั้นได้รับความเสียหายรวมทั้งตัวเธอเองค่ะได้รับบาดเจ็บด้วยชนวนเหตุในครั้งนี้มาจากทั้งคู่เนี่ยขับรถปาดหน้ากันนะคะล่าสุดตำรวจก็ได้มีการประสานไปยังผู้เสียหายให้เข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะให้คุณผู้ชมไปชมคลิปกันก่อนค่ะ
เธอถอยหลังเลย เมาเมียเมา เธอถอยหลัง เธอ
ใส่กินหนึ่ง
โอ้ยใส่กินหนึ่งไป
ใส่กินหนึ่งใส่กิน
โอ้ยรถ พี่เจิน
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องจอดไปจอดหอ
เฮ้ยเหยียบไปเลยเหยียบไปเลย
ไปเลยไปเลยเนี่ยไปเลย
อย่าไปเลยเธอ ไปโรงพักเลย
ไป
คนที่อยู่ในรถนี่ตกใจเลยนะคะคุณผู้ชมนอกจากรถเสียหายแล้วเนี่ยยังได้รับบาดเจ็บด้วยเย็บ8เข็มค่ะ
ครับ
จากกรณีที่เพจ Facebook เฮียคนขับนะคะ Facebook เฮียขับรถค่ะได้โพสต์ภาพเป็นคลิปวิดีโอขนาดความยาวประมาณ1นาทีกับอีก20วินาทีปรากฏภาพหน้ารถยนต์คันหนึ่งนะคะที่กำลังขับออกมาจากถนนประชานาถอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีระหว่างนั้นได้มีรถยนต์สีขาวป้ายแดงขับพุ่งมาปาดหน้าส่งเสียงโวยวายแล้วเปิดประตูรถนำขวดเบียร์ออกมาขว้างใส่หน้ากระจกรถคันดังกล่าวค่ะส่งผลให้ผู้ขับขี่ตกใจต้องขับรถหนีออกมาจากจุดเกิดเหตุนะคะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บตรงที่ศีรษะเย็บไป8เข็มค่ะทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะที่บริเวณจุดเกิดเหตุพบว่าถนนดังกล่าวอยู่ในระหว่างการก่อสร้างสะพานต่างระดับส่งผลให้เส้นทางการจราจรนั้นถูกบีบมาเหลือแค่2เลนซึ่งอาจจะเกิดการปาดหน้ากันก็ได้นะคะขณะที่พันตำรวจเอกจิรวัฒน์ศักดิ์ศรีวัฒนาผู้กำกับการสภ.แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีออกมาบอกด้วยนะคะว่าได้สั่งการให้รองสารวัตรสอบสวนประสานไปยังผู้เสียหายเข้ามาให้ปากคำแล้วเพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดต่อไปค่ะ
การที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวทางสภ.แหลมฉบังก็จะติดตามผู้ก่อเหตุครับมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ เพราะว่าจากภาพจากกล้องอะไรเราก็เห็นชัดเจนแล้วนะครับ คิดว่าไม่น่าจะยากนะไม่เกินความสามารถครับผม
ผู้กำกับการสภ.แหลมฉบังยังฝากถึงประชาชนผู้ที่ขับขี่รถนะคะขอให้ใจเย็นๆระมัดระวังเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็ขอให้พูดคุยพูดจากันดีๆอย่าทำแบบนี้เลยเพราะว่าอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีอย่างเรื่องนี้นะคะก็มีทั้งคลิปวิดีโอมีทั้งหน้าของผู้ที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยก็ชัดเจนเลยก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
น่ากลัวนะฮะ แล้วก็จุดนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวคงจะต้องไปตรวจสอบว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมาจากอะไรแต่ว่าความรุนแรงลักษณะแบบนี้ก็ไม่ควรเกิดขึ้นอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ